สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Ciao.
มาค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวไก่เนาะค่ะมื้อนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ง่ายๆเนาะค่ะก็มีแค่ผักสลัดเนาะค่ะกินกับแล้วก็บ่มีหยังหลายค่ะก่อนอื่นก่อนที่จะกินก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะสาวอุ้มก็ต้องขอขอบคุณเนาะค่ะขอขอบคุณทุก 6,000 ซับเนาะค่ะที่เขามาติดตามที่เขามารับชม แล้วก็เขามาให้กำลังใจกันเนาะค่ะในช่องบ้านๆของสาวอุ้มเนาะค่ะของ Aum Zaa สะใภ้อิตาลีเนาะค่ะสาวอุ้มก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะแล้วก็ สาวอุ้มก็จะเฮ็ดคลิปให้ เบิ่งกันเรื่อยๆเนาะค่ะแล้วก็จะเฮ็ดคลิปพัฒนาคลิปให้ดีกว่าเดิมเนาะค่ะสิ่งใดที่สาวอุ้มเฮ็ดผิดพลาดไปหรือว่า มีข้อตำหนิอิหยังต่างๆหรือว่าข้อเสียต่างๆสาวอุ้มก็ต้องขอโทษนำเนาะค่ะเด้อสาวอุ้มก็รับคำติชมทุกคำติชมเนาะค่ะรับผู้ใดติชมมาผู้ใดให้กำลังใจมาสาวอุ้มรับหมดเนาะค่ะสาวอุ้มก็จะมาปรับปรุง พัฒนาไปเรื่อยๆเนาะค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณหลายๆค่ะเพราะว่า 6,000 ซับนี่สาวอุ้มก็ถือว่าสาวอุ้มแบบมาจุดจุดหนึ่งที่ตัวเองบ่เคยคิดเนาะค่ะว่าจะมีคนเขามาติดตามหลายกว่าหลายหลายเนาะค่ะเพราะว่าสาวอุ้มแลกซับเนาะค่ะแค่400ก็ซับเนาะค่ะที่สาวอุ้มแลกซับกันช่วงเฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะค่ะแล้วก็5,000ประมาณ 5,600 เนาะค่ะ 5,600 ที่คนเขามาติดตามที่สาวอุ้มบ่ได้ไปแลกซับเลยอันนี้ก็สาวอุ้มเป็นความที่แบบว่าครอบครัวสาวอุ้มก็เป็นความที่แบบว่าภูมิใจเนาะค่ะแล้วก็ดีใจเนาะค่ะที่หลายคนเขามาติดตามกันแล้วก็เขามารับชมกันเพราะว่ามักในความเป็นบ้านๆของครอบครัวสาวอุ้มเนาะค่ะจังใดสาวอุ้มก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะขอบคุณอีหลีค่ะจากใจจริงเนาะค่ะมาค่ะมากินข้าวกันค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ
Mm. Mm.
แซ่บบ่
Oh,
Peggio.
พิการแต่เผ็ด
Quello l'ho mischiato.
กว่านี่มันกะเว้น
No,
แซ่บบ่ลูก
ciao.
หืมบักหลาแซ่บบ่โอ้แซ่บบ่ครับ
Ciao.
แซ่บบ่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเพิ่นกินกับอันนี้ได้อค่ะนี่
Ciao. Buono.
ขนมเพิ่นละค่ะ
Buono, buono. Mm.
แซ่บ
Mm. Buono. Matteo?
แซ่บค่ะฮ้อน
Buono.
ขอบคุณครับ
สดน้ำลูก
Stephanie.
Mm.
Sono buono.
ก๋วยเตี๋ยว
Mm. Noodle sono buoni.
จ้ะ
Non è bravo, non è bravo, è buono.
Mm.
Seppili. Mamma, seppili.
แซ่บอีหลี
Certo lì. Oh.
นี่ค่ะ เดี๋ยวสาวอุ้มจะแนะนำก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเหนียวนุ่มค่ะเส้นบ่ขาดบ่ยุ่ยเนาะค่ะนี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวดีแบบ
Oh.
ร้านจีนเนาะค่ะสาวอุ้มซื้อมาจากร้านจีนเส้นตัวนี้แซ่บเนาะค่ะผัดไทยก็แซ่บค่ะแล้วก็เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแซ่บค่ะลองซื้อเบิ่งเด้อค่ะนี่เอ้ย
Un po'.
แซ่บอีหลีค่ะเส้นเพิ่นแบบบ่ขาดเนาะค่ะเหนียวนุ่ม เอาไปผัดไทยแบบสุดยอดเลยค่ะ
Come peperoncino. No, vedo un po' ma è piccante.
คนใกล้จะปี
เผ็ดค่ะ
Mm.
ก๋วยเตี๋ยวไก่แซ่บอีหลีบักหลาเพิ่นอยากเว้าค่ะ
Mm.
สาวอุ้มก็จะเว้า อีสานกับลูกเนาะค่ะแต่ว่าพ่อเพิ่นก็เว้าภาษาอิตาลีล่ะค่ะ แต่ว่าส่วนหลายเพิ่นก็เข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่ค่ะแต่ว่าสาวอุ้มก็หัดให้ลูก เว้าอยู่ค่ะเพราะว่าสาวอุ้มก็เว้ากับเพิ่นทุกมื้อเนาะค่ะภาษาอีสานแต่ว่าพ่อเพิ่นก็อิตาลีค่ะ พริกตำเองไหมคะ ขัวเองตำเองเผ็ดๆค่ะ <laughs> พี่กันไป
Dai, dai un po' di peperoncino, che ne metto un po' di più. <laughs>
เพิ่นกินเผ็ดได้ค่ะเนี่ยกินเผ็ดเผ็ด
นิดหน่อย
อ่ะบนนิดหน่อยละ กินเผ็ดแต่มันจะได้พิการเตะ
Molto peggio.
เออมูนตัวเผ็ด
ครับ
Che duro.
อืม อืม เอาอีกบ่ลูก สดน้ำน้ำ
Sì, lo faccio dopo. Quando vuoi l'acqua.
อืม
Ecco, vuole mamma l'acqua.
อืม
Complicato.
เอาเส้นอีกบ่ลูก อืม เร็วอ่ะ สดน้ำน้ำ Finito.
Bravo. Ok.
อืม
C'est fini.
อืม
Mm.
Mm.
สาวอุ้มหมดแล้วค่ะมื้อนี้สาวอุ้มบ่ค่อยหิวข้าวค่ะ กินนิดเดียว ตอนนี้อิตาลีค่ะกะคงที่ค่ะคงที่แต่ว่ากะถามว่าผู้ที่เสียชีวิตกะยัง ก็ถือว่าหลายอยู่ค่ะก็ถือว่าหลายเนาะค่ะลดลงมาแหน่อยู่แต่ว่าก็ถือว่าก็ยังหลายคือเก่าไหมค่ะ <laughs> ก็ตอนนี้อิตาลีเพิ่นก็ต้องปิดไปถึงวันที่3เนาะค่ะ3พฤษภาปิดต่อไปอีก ปิดเมืองเนาะค่ะปิดต่อไปอีกถึง3พฤษภาเนาะค่ะจั่งใดก็รักษาสุขภาพกันนำเด้อค่ะดูแลสุขภาพกันนำดูแลเจ้าของดีๆแล้วก็ครอบครัวพร้อมนะคะ อืม ป้าป้าง่วงเนาะ
Ah, mangia.
เวลาเอาอีกบ่ลูก เออแม่บอก
Ancora.
เฮ้ No <laughs> ถามเพิ่นว่าเอาอีกบ่บ่
Mm. Basta.
อืม
Domani.
เล่นเมิดมื้อค่ะ ว่างบ่ายนี่ก็สาวอุ้มต้มซุปเคี่ยวซุปน้ำซุปไหมค่ะ3ชั่วโมงนะคะเคี่ยวซุปนี่3ชั่วโมง ตื่นแต่เช้าบ่แม่นเช้าดอกค่ะ9โมงเช้าเนาะค่ะมาต้มน้ำซุปไว้เนาะค่ะเพื่อยามแลงล่ะค่ะ เคี่ยวไว้3ชั่วโมงช่วงบ่ายมื้อนี้ก็มีรีดผ้าซักผ้าเนาะค่ะกวาดบ้านถูบ้านกะถูบ้านอาทิตย์ละ2เทื่อเนาะค่ะแต่ว่ากวาดบ้านนี่สาวอุ้มจะเฮ็ดทุกมื้อเนาะค่ะเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่แล้วก็ช่วงประมาณบ่ายโมงครึ่งนี่คือกินข้าวเนาะค่ะบ่ายโมงครึ่งกินข้าวแล้วก็บ่ายประมาณบ่าย 3เนาะค่ะเล่นกับลูกค่ะ จะหากิจกรรมเล่นจั่งซี้เกือบจะทุกมื้อเนาะค่ะบ่ทุกมื้อดอกค่ะแต่ว่าเกือบจะทุกมื้อเล่นเล่นกันไหมค่ะเล่นพ่อแม่ลูก บางครั้งก็เล่นเกมแต่ว่าเล่นเกมก็เป็นส่วนน้อยส่วนหลายจะเป็นไอ้ส่วนหลายก็จะเล่น Monopoly เนาะ
Com'è?
Monopoly โนเม Monopoly
Monopoli.
Monopoli.
อืม อืม
Mo.
Monopoly เป็นบ้านเป็นบ้านเป็นอิหยังของเพิ่นนี่แหละค่ะนั่นแหละค่ะจะพากันเล่นกัน แล้วก็เล่นซ่อนแอบค่ะ <laughs> เล่นซ่อนแอบแล้วก็เล่น ชิงแกว หยังเล่นเหมือนกับแบบว่านับห้าแล้วก็มาต่อยกันจั่งซี้แหมค่ะนั่นล่ะค่ะสามคนพ่อแม่ลูกนั่งเล่นกัน ย้านเพิ่นแบบว่าเหงาไหมค่ะบักหลาก็ เพิ่นเริ่มแบบว่าเพิ่นก็ทุกมื้อค่ะเพิ่นเริ่มเบื่อเพิ่นเริ่มแบบถึงจะเล่นกิจกรรมถึงจะจัดกิจกรรมก็ตามค่ะเพิ่นก็เบื่อแหมค่ะขนาดเรายังเบื่อเนาะค่ะ ก็ได้แต่แบบว่าปลอบใจกันเนาะค่ะพ่อกับแม่นี่ก็จะปลอบใจแบบว่าเว้าให้เพิ่นฟังเข้าใจเนาะค่ะ แต่ว่าความเป็นเด็กน้อยของเพิ่นเพิ่นก็ยังเป็นแบบว่าความคิดของเด็กน้อยล่ะค่ะแต่ว่า คือคนที่แบบว่าจะ แบบว่าให้กำลังใจดีที่สุดก็คือพ่อแม่เนาะค่ะพ่อแม่ สาวอุ้มกับสามีก็กังวลเด้อค่ะย้านเพิ่นแบบว่าเหมือนกับแบบ เด็กน้อยแหมค่ะถ้าเพิ่นบ่ได้ออกไปไสเลยจั่งซี้มันจะเป็นแบบ เหมือนความคิดเขาเนาะค่ะความคิดเด็กน้อยว่าเป็นหยังคือบ่ได้ออกไปนู่นนี่นั่นประมาณจั่งซี้แหมค่ะสาวอุ้มย้านเพิ่นแบบว่า สาวอุ้มก็เอิ้นบ่ถูกแหมค่ะ นั่นล่ะค่ะสาวอุ้มกับสามีก็เลยแบบว่าต้องอยู่ใกล้ชิดลูกเนาะค่ะก็อยู่ในบ้านหลังเดียวกันนี่ล่ะค่ะแต่ว่าหมายถึงว่าแบบว่าเว้าเนาะค่ะเว้าต้องเว้าต้องเล่นกับเพิ่นต้องให้กำลังใจกันซึ่งกันและกันจั่งซี้แหมค่ะเพิ่นจั่งแบบว่าบ่เบื่อหน่ายเนาะค่ะ โซนเนาะ
No, aspetta.
ลางเที่ยเพิ่นซึมเดะค่ะเพิ่นถามว่าเป็นหยังคือออกไปบ่ได้เลยยามใดสิออกไปได้จั่งซี้แหมค่ะเพิ่นถามจั่งซี้เพิ่นซึมไปเลยเดะค่ะ สาวอุ้มกับสามีก็ เหลือโตนลูกค่ะเหลือโตนลูกเหลือโตนอีหลีค่ะเหลือโตนเด็กน้อยทุกคนล่ะค่ะก็คือเราล่ะค่ะขนาดผู้ใหญ่เรายังโอเคค่ะความเป็นผู้ใหญ่เราเราก็รู้จักความแม่นบ่ล่ะค่ะแต่ ก็รู้จักความแม่นบ่ล่ะค่ะแต่เด็กน้อยความเป็นเด็กน้อย ความบริสุทธิ์ของเพิ่นน่ะเพิ่นบ่ได้คิดคือเราไงค่ะนี่ล่ะค่ะเราแบบ เราก็ต้องแบบว่าต้องใกล้ชิดลูกเนาะค่ะต้องใกล้ชิดลูกให้แบบว่าหลายขึ้นเนาะค่ะแล้วก็ต้องเล่นกับเพิ่นต้องหาแนวแบบจัดกิจกรรมให้เพิ่นแบบผ่อนคลายจั่งซี้แหมค่ะ อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้ว
อิ่มเร็ว
อิ่มแล้วเดี๋ยวจั่งใดสาวอุ้มขอตัวก่อนเนาะค่ะคือเก่าค่ะสาวอุ้มย้านคลิปมันยาวแหมค่ะเดี๋ยวสาวอุ้มก็ต้องไปตัดอีกเนาะค่ะย้านแบบว่า
อิ่มเร็ว
จะเบื่อกันเนาะค่ะเนาะจั่งใดสาวอุ้มก็ต้องขอขอบคุณคือเก่าค่ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามทุกการรับชมเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะจากใจจริงเลยค่ะของครอบครัวสาวอุ้มเนาะค่ะจั่งใดไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จั่งใดก็ดูแลสุขภาพนำเด้อค่ะเด้อ สู้ๆไปนำกันค่ะ